ภาคค่ะตอน ก๊างปอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก๊างปอน
ก๊างปอน
เอ๋ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
ห้องห้อง
เวอร์
ห้องห้องห้อง
แวก
ห้องห้อง
ช่วยด้วยต้นอยู่หรือเปล่า ออกมาจับหมาให้ที
อ้าวเพื่อนต้นเหรอจ๊ะ จึก
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะ เข้ามาในบ้านก่อนสิ
ที่บ้านนี้มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยนะครับ
ชอบต้นไม้เหมือนต้นเลยนะ เดินชมตาได้ตามสบายจ้ะ ยายจะไปตามต้นมาให้
ขอบคุณครับ
ควับ
เฮ้แดง ฉันอยู่บ้านต้นแล้ว เออ ฉันก็กำลังหาอยู่ ในบ้านมีแค่ยายแก่ๆกับหมาตัวเดียว
ปึก
ไม่น่ามีปัญหา
เบอ โบก
โอ๊ย อู้เจ็บชะมัด หาเปลือกไข่ แถมยังมีซากไก่ตายอีก อะไรกันเนี่ย อะ นั่น กล้วยไม้พันธุ์หายากราคาแพงสุดๆนี่ บ้านต้นมีจริงๆด้วย ฮ่าฮ่าคราวนี้จะได้ปลดหนี้พนันบอลกับแดงสักที
ควับ
เฮ้แดง ฉันได้แล้วนะ กำลังจะชิ่งแล้ว ฝากถ่วงเวลาต้นด้วยนะ
นายรีบหนีเร็ว บ้านต้นไม่มีหมา ไม่มีคนแก่ แต่เลี้ยงผีก้างป้อนไว้
หาหาหาผีก๊างปอน
ก็ผีจากต้นก๊างปอนไงล่ะจ๊ะ
เหวอ
เขาเลี้ยงไว้จัดการพวกหัวขโมยอย่างแกไงล่ะ